สวัสดีครับ วันนี้พามาดูดอกกระเจียวขาวกันนะครับ เมื่อก่อนนี้เป็น กระเจียวป่านะครับ นี่ครับ ดอกเขาจะเป็นสีขาว อันนี้กำลังได้ที่นะครับ พร้อมที่จะมาเก็บไปประกอบอาหารได้ แบบนี้หน่ออ่อนนะครับ นี้ต้น ที่ พอหมดอายุเขา ก็จะแห้งเหี่ยวแล้วก็ตายไปนะครับ หลังจากต้น แก่ก็ตายไปยอดอ่อนจะโผล่ขึ้นมา ในช่วงประมาณสัก ต้น เมษา ปลายมีนาต้นเมษาเนี่ยครับถ้ามีความชื้นมีฝนตก บ้างนะครับ พวกดอกเนี่ยเขาจะแทงดอกแทงยอดโผล่มาจากใต้ดินนะครับ ขณะนี้ก็ ฝนตกเป็นบางครั้ง พอสมควร ก็เลยให้ทำให้เขานี้ เริ่มทยอยออกหน่อนี่นะครับ หน่ออ่อนเล็กๆ นี่ก็ดอก พร้อมที่จะเก็บแล้ว นี่ก็หน่อซึ่งโตพอสมควรแล้ว พืชชนิดนี้ เป็นพืชที่เขาชอบ อยู่ในร่มเงานะครับ ผมเคยเอาไปปลูก ซึ่งว่าเป็นสารที่โล่งแดด โดนแดดตลอด การเจริญเติบโตจะไม่ดีนะครับ สู้ เราปลูกใต้ร่มเงานี้จะได้ผลมากกว่า ปกติเมื่อก่อนนี้ก็เป็น ของป่านะครับ เดี๋ยวนี้เริ่มหายากแล้ว ผมก็เลยว่า เก็บ หน่อจากต้นป่าบางส่วน มาปลูกไว้ทำพันธุ์นะครับ ผมปลูกใต้ ร่มเงาของมะม่วงนะครับ นี่ครับต้นมะม่วง แล้วก็ได้ พันธุ์มาไม่มากนะครับ ปลูกได้ประมาณสัก3 หรือ 4 ตารางเมตรนี่แหละครับ ปลูกบริเวณนี้ ถ้าเกิดว่ามีหน่อมีหัวเยอะ ก็คิดว่าจะขยาย ให้ทั่ว ใต้ร่มเงาของต้นมะม่วงนะครับ ปกตินี้ พืชนี้ ไม่ว่าร่มเงาของอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าต้นมะม่วงหรือต้นอะไรก็แล้วแต่นะครับ เขาชอบหมดนะครับ แต่ช่วงหน้าฝน ถ้าเกิดดอกเขาหมดแล้ว ยอดอ่อนนี้เขาก็เจริญเติบโตเป็นลำต้นใหญ่ ไม่สูงมากนะครับ ตามที่ผมสังเกตดูก็สูงประมาณสัก เต็มที่น่าจะ50 หรือ 60 เซนนี่ครับไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับ แต่เท่าที่เคยสังเกตดูก็ประมาณสักศอกกว่าๆจากพื้น เท่าที่เคยเห็นนะครับ นี่ครับ ยอดอ่อนเขาโผล่เยอะเลย นี่ก็ดอกอ่อน ครับ นี่ดอกนี้อ่อน ยังไม่มีกลีบดอกเลยนะครับ ยังไม่มีไอ้ดอก เป็นเกสรเป็นสีขาวมีน้ำหวานนะครับอันนี้เป็นดอกซึ่งว่า ถ้าดอกที่สมบูรณ์แล้วจะเป็นลักษณะนี้ ครับ เขาจะมี เรียกว่าอะไรกลีบดอกเป็นสีขาว ชูออกมานะครับแต่นี้ยังอ่อนเกินไป ก็เลยว่า ยังไม่มีกลีบดอก ว่าน่าปลูกนะครับ ใครที่มีร่มเงามีต้นไม้ ก็หาพันธุ์มาปลูกไว้เพราะต่อไปเนี่ยอนาคตนี่คงจะหายากแล้ว แล้วสำหรับดอกที่ก็ ใช้ประกอบอาหาร ทำได้หลายอย่างนะครับ ต้มจิ้มน้ำพริก หรือไปแกงไปผัดไงก็แล้วแต่ชอบนะครับ เป็นอาหารซึ่งมีรสชาติอร่อย เขาจะมีกลิ่น เฉพาะตัวของเขานะครับ กลิ่นหอมอ่อนๆ ครับ นี่ครับเยอะเลย เห็นไหมครับนี่ หน่ออ่อนเขา คิดว่าอีกไม่กี่วันก็ ออกก็น่าจะออกเยอะกว่านี้ ผมเพิ่งปลูกไปได้ปีเดียวนะครับ เพิ่งปลูกได้ปีเดียว ดูแล้ว โอ้ดอกนี้สมบูรณ์จริงๆ ครับเดี๋ยวเย็นนี้คิดว่า จะต้องเก็บดอกที่สมบูรณ์เต็มที่นี้ ไปประกอบอาหารแล้วครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ พามาดูเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ